สวัสดีครับมาพบกับรายการแคปฉัน อี พี เก้า แล้วนะครับผม รายการแคปฉันคือรายการที่เอาแคปชั่นทั่วโลกทั่วประเทศทั่วทุกอย่างมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับฉันนะครับชื่นชอบรายการแบบนี้ฝากกดติดตามนะครับช่องด้วยฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องช่องเรานะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปถ้ามีอะไรแนะนำเสนอแนะนะครับแล้วก็แท็กคนที่คุณรักนะครับใต้คลิปนี้นะครับแชร์คลิปนี้ออกไปหน้าไทม์ไลน์หน้า Facebook หรือว่าหน้าโซเชียลอื่นๆของคุณหรือแชร์ในช่องแชทที่คุณรักนะครับขอบคุณทุกท่านที่ยังสนับสนุนกันนะครับอย่าลืมนะครับไปไปดูดีกว่านะนะครับว่าวันนี้มีแคปชั่นอะไรที่น่าสนใจบ้างไป ขออภัยติดขัดนิดนึงครับเพราะว่าเพิ่งตื่น <laughs> ครับทำทรงเป็นคนดีอย่าให้เห็นมาปีนต้นงิ้วข้างกูนะ กูจะปีนแข่งกับมึงเนี่ย ยอมใครไม่ได้จริง เออ คนไม่ดีก็พูดไปเลยว่าไม่ดี ไม่ต้องพาโพสหลักเรื่องพวกนี้เออ ครับไปดูกันต่อเดี๋ยว เหมือนชีวิตกูรู้อยู่เรื่องเดียวคือรู้งี้ ส่วนกูเหรอรู้แล้ว เออไม่ใช่นะขี้เกียจฟังบ่น เคยเป็นไหมฮะ <laughs> ถ้าเคยเป็นก็จุๆไว้ และแชร์ต่อไปไปเคยรู้สึกคลั่งรักและอกหักไปพร้อมกันปะเพราะเดาใจไม่ออกว่าอีกฝ่ายคิดจะเอายังไงกับกูอีฝัด เคยเป็น ไม่รู้กูอยู่ในช่วงไหนของมึง เอออยากอยู่ใน status อยากอยู่ใน story ให้กูอยู่ในคอก บักปอบ <laughs> ไปดิรออะไรอ่ะความรักแบบผู้ใหญ่คือสามวันตอบทีปะวันวันถามแค่ทำไรกินไรยังนอนยังแค่นี้ปะ ถือว่าโชคดีนะครับที่เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ถ้าเป็นความรักแบบกำนันนะมึงไม่เดือนตอบเดือนเลยเหรอ เออยังคิดภาพไปถึงถ้าเป็นผู้ว่ามึงจะเป็นยังไง มึงไม่อักษรเบลแล้วไงสัตว์ <laughs> ไปกูโดนเมินบ่อยมากแต่กูติดตลกเออแล้วกูก็ไม่เคยโกรธอ่านไม่ตอบกูก็ไม่เคยโกรธ กูนิ่งมาตลอด ต่อให้กูโกรธหรือกูจริงจังกูก็ดูตลกไอเวน แม่งเอ้ย ยิงกูจริงจังกูดูโกรธหนักๆแม่งขำใหญ่เลยสัตว์มึงให้กูโยนช้อนโยนตะเกียบหรือว่าโยนผลไม้โชว์เลยไหมเป็นกายกรรมกวางเจาเลย บนเว้ย <laughs> ไปเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเราแค่มีอะไรกันแต่มันไม่ได้แปลว่าต้องเป็นอะไรกัน ง่ายมากครับความสัมพันธ์แบบรูเมทอะเข้าใจปะ ค้างคืนแล้วแต่ แล้วแต่สัญญาที่เซ็นไว้ รูเมทที่ไม่ใช่ soulmate นะครับเจ็บปะล่ะ เออเป็นคนประเภทฟังเพลงอกหักแล้วเจ็บตลอดเวลาแต่ไม่รู้มันเจ็บอะไรนะความรักก็ไม่มีแฟนเก่าก็ลืมไปแล้วแต่ขอเจ็บหน่อยเดี๋ยวฟังเพลงแล้วไม่เพราะ เดี๋ยวมันไม่อินครับ <laughs> เลยอยากมีความรักให้รู้สึกเล่นๆ เออ เหมือนเคยเป็นไหมครับเวลาเราไปร้านเหล้าแค่แบบอยากไปเมาไม่ได้อกหักอะไรหรอกเดี๋ยวมันไม่อิน ขอได้ร้องตามหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อยนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับเรามีประมาณพันบุคลิกอยู่ที่ว่าแกเป็นใคร แล้วก็เพิ่มนิดนึงนะครับสันดานเป็นไงด้วย สันดานดีก็เจอในปลางดีแต่สันดานไม่ดีมึงเจอในรูปแน่นอน เออ ขึ้นอยู่กับมึงแล้วกันว่ามึงจะเลือกเป็นแบบไหนอยากเจอนางร้ายเดี๋ยวเจอกันแน่ ไปวาสนาใครก็ช่างเราอยากนอน ถ้าโตมากูรู้ว่านอนน้อยขนาดนี้นะกูจะตุนเวลานอนตั้งแต่อนุบาลนะเยอะเลย เติมเวลานอนเซเว่นได้ปะ มีว่าบัตร airtime กูขอเติมเวลานอนกูหน่อย <laughs> กูขาดแคลนรุนแรงเนี่ย <laughs> เออที่อ่านผิดหรือพูดไปเรื่อยเนี่ยก็เพราะว่าเรื่องเหตุนั้น เออ การแปลไทยเป็นไทยที่ถูกต้องนะครับดูก่อนเท่ากับไม่ไปน่าสนุกไม่ไปอยากไปไม่ไปสัญญาว่าจะไม่ไปไหนไป ไอ้พวกสัญญานะตลอดไปอ่ะแม่งไปตลอดไอ้สัตว์ เออกูเห็นตลอดพูดอยู่นั่นอยู่นี่คุกเข่าหาแล้วก็เหวไว้เหอะ เปิดตัวอลังการแต่ปิดตัวนี่อย่างเงียบเชียบเชื่อกูดิ แม่งเลยถ้าตอนนี้เรายังคุยกันอยู่คงมีเรื่องเล่าให้เธอฟังเต็มไปหมด มันคืออดีต ตื่นตื่นตื่น เออมันจบไปแล้วเออ มันต้องไปนึกถึงมันเป็นอดีตเราแก้ไขไม่ได้มันผ่านมาแล้วแต่กลับมาได้นะ เออรออยู่อยากจะเล่าให้ฟังเยอะเลยอะ เอออยากชวนเธอไปดูธี่หยดแต่เธอบอกที่ผ่านมาไม่ได้คิดอะไร เออเจ็บ <laughs> เจ็บแบบจุกๆ <laughs> ตีดคือสมองเลยเวน <laughs> แม่งเลย <laughs> ไปทำไมเวลาเมาผู้หญิงต้องให้ผู้ชายพากลับ อ้าวก็เขาอยากกลับกับมึงไง กลับไปเพื่อสานสัมพันธ์กันต่อไงฮะ ไม่ต้องถามไม่ต้องอยากรู้มึงกลับมาเขาก็พอหน้าที่มึงอะ เดี๋ยวถึงเดี๋ยวก็รู้เองว่าทำไมเออ เออเธอกลับอะไรก็ได้แต่ไม่กลับห้องไม่ได้นะเพื่อนตามแล้วมึง ไป มีเพื่อนคนหนึ่งเมื่อก่อนฐานะค่อนข้างลำบากแต่นางก็ขยันมากประหยัดเก็บออมทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย จนผ่านไปสามปีมีบ้านมีรถ พอได้ผัวรวย ไม่ใช่ขยันทำงานแล้วเก็บเงินเหรอ อ๋อขยันทำงานแล้วเก็บเงินมันได้ไม่นานมันได้ใช้เวลาเยอะใช้พลังความพยายามสูงแต่ถ้ามีผัวรวยมันจบ <laughs> เอาความพยายามนะไปลงกับผัวด้วยว่ะ ชัดเจนนี่ฮะ <laughs> เขาเรียกตอบโจทย์ถูกจุดนะฮะ ไปยิ้มให้กับทุกปัญหาแล้วพากันไปพบจิตแพทย์ อ่านผิดป่ะครับเนี่ย <laughs> เขาว่ากันว่านะครับคนที่ใจเย็นนะครับคือคนที่กินพาราเป็นอาหาร แต่คนที่ใจร้อนและด่าเลยคือแม่งสบายใจไงสัตว์ ซัดก่อนได้เปรียบเชื่อผมเอออย่าไปอดออมอย่าไปสนใจอย่าไปห้ามใจ ลองได้ด่าดูก่อนมันจะดีขึ้น <laughs> ไปครับไม่ชอบตัวเองตอนมีความรักเพราะเวลาได้รักใครแล้วรักมากๆมากจนใช้คำว่ารักจนไร้สติไปเลยจริงๆก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นแต่บางทีมัน control ไม่ได้จริงๆไม่รู้ทำไม ก็หัวใจมันนำสมองไงฮะ เออพอเราใช้หัวใจความรู้สึกนำจากความเหตุและผลนะครับหรือการคิดวิเคราะห์แยกแยะมันก็เลยเป็นแบบนี้ control ไม่ได้ เขาเรียกตกหลุมรักนะฮะ เอางี้ดีกว่าถ้ารู้สึกว่าเราทำอะไรบางอย่างไปด้วยความรู้สึกนะครับแล้วอึดอัดมากๆแต่ยังอยากทำและบางอย่างมันเรียกร้องอยู่ผมว่าสิ่งนั้นคือการหลงหรือการชอบนะฮะแต่ถ้าทำไปโดยเข้าใจแล้วมีความสุข feel แบบคือทำไปแล้วแล้วดีใจปลื้มปิติอ่ะมันคือความรักเข้าใจสิ่งนั้นนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อยู่ในภวังค์อย่าไปกลัวตัวเองตอนมีความรักครับแต่กลัวตอนเองตัวเองตอนไม่มีสติดีกว่าตอนหลงตอนที่เราชอบใครโดยไร้เหตุและผลนะครับเริ่มต้นด้วยเหตุและผลแต่จบลงด้วยความรู้สึกจะดีกว่าครับเพราะมันชัดเจนยิ่งกว่านั้นนะครับไป พระเจ้าอาจจะส่งใครสักคนมาแล้วก็ได้แค่มึงไม่ออกจากบ้าน เออ ออกไปดูบ้าง คู่ชีวิตนะฮะ soulmate นะไม่ใช่เดลิเวอรี่ วันนี้มีแค่แบบมึงจะเจอแค่ LINE MAN Grab หรืออะไรเป็นเดลิเวอรี่อย่างเดียวไม่ได้นะเว้ย เขาไม่มีบริการถึงบ้านนะพ่อแม่ <laughs> ไป แฟนเก่าเปิดตัวแฟนใหม่ไปแล้วส่วนเรายังเศร้าอยู่ตัดมาที่เราเปิดตัวไม่ได้มีหลายคนห้าห้าห้า แต่ลองช่วยยังลืมไม่ได้อ๋อหลายคนในเกม game over ไง เออ บอกตรงไม่ต้องสับรางแล้วอย่างเงี้ยปั่นรางมากเลยสัตว์ ดีแทนต้องขออภัยนะอย่าไปใส่ใจ แล้วสักวันหนึ่งจะเจอคนที่ทำให้รู้สึกว่ามึงต้องเปิดตัวเขาแล้วเขาไม่อยากเปิดตัวกับมึงบ้าง เขาเรียกว่ากลัม เออ <laughs> กลัม ไปได้แค่นี้แหละเก่งกว่านี้ก็คงต้องเป็นแม่มึงละ ทำไมแดกดันเก่งอะลูก <laughs> ดูจิกกัดเก่งนะเราอะไก่หรือนกปะเนี่ย ไม่ได้ต้องการเก่งขนาดนั้นแต่ต้องการ standard ที่มันเป็นมาตรฐาน get ไหม แต่บางคนก็เยอะไปแต่สำหรับผมคือมันต้องมีมาตรฐานของตัวเองมีคุณภาพของตัวเองเออ ประมาณนั่นแหละครับพอใจยัง <laughs> เออขอโทษได้ปะล่ะโลกขี้เกียจพูดกับคนมีอยู่จริงครับ ถามกลับก่อนสั้นๆว่าคนที่พูดด้วยคือคนใช่ไหม บางทีเราไม่ได้ขี้เกียจพูดขนาดนั้นหรอกบางทีพูดไปแล้วมันพูดครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่อ่ะมันก็ขี้เกียจพูด get ไหมฮะหรือบางทีการพูดไปไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันมีการลบลงลบลงใครจะไปอยากพูด เออเดี๋ยวถ้ามันรู้สึกดีเดี๋ยวกูพูดเอง ไม่ต้องบังคับด้วยเดี๋ยวกูกระจายเองคำพูดกูอ่ะ เออไม่ต้องบังคับกูด้วยแค่นั้นแหละถ้ามีปัญหาที่ทำงานอย่าเพิ่งลาออกให้ลองด่าคนที่สร้างปัญหานั้นดูก่อนเผื่อดีขึ้นลองดู เออว่ะ <laughs> เก็ตไหมฮะ ปัญหาทุกปัญหาอยู่ที่ทางเข้า <laughs> ทางออก เออแก้ปัญหาที่ต้นตอด่าแม่งก่อนเลยสัตว์ มึงคือตัวปัญหามึงเลย ต้องโดนกันบ้างต้องจัดกันสักหน่อยปะวะ เออ เป็นไงบ้างครับกับ อี พี นี้นะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปครับถ้ามีอะไรติชมแนะนำนะครับแล้วก็อย่าลืมครับแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมฝากแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักในช่องแชทหรือว่าจะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าถ้ามีครับขออภัยนะครับถ้าวันนี้ดูพูดจาดูดูติดขัดหรือว่าดูรู้สึกไม่ smooth เท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้พักผ่อนน้อยครับเพราะพักผ่อนคนเดียวเออ อะไรของมึงวะโอ <laughs> ไปแยกย้ายกันดีกว่าไป